อาหารหลักสิบ บาทหรือเปล่าไม่รู้วิวหลักล้านก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยมาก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 ขอไก่ล้านตัว ตายเลย นี่นะฮะ
ผมจะมีสโลแกนครับผมที่หลงทางมานะครับผม 90% จะหลงทางมาหาผมนะครับผมเฮ้ย 90% พูดผิด
เชื่อ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ อยู่ที่ไหนดี ยังไม่รู้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะข้ามฟากไปเกาะฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นก็จะเป็น เกาะเกร็ดนะครับผม แล้วตอนนี้นะครับผมก็ถึง ฝั่ง เกาะเกร็ดแล้วนะครับใช้เวลาแค่ไม่ถึง2 นาที ก็ถึงเกาะแล้วครับ เร็วมาก นี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็น ตรงท่าเรือนะฮะ ข้างหน้าของเราก็จะเป็น มีค่าบริการเนี่ยครับ คนละ3 บาท สำหรับค่าเรือ
บาททอนหนึ่งขอบคุณค่ะคะ
1 คนครับ 1คนครับ
หนึ่งคนทอนสองค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนี่ครับผม3 บาทนี่ครับ เกาะเกร็ดเลี้ยวซ้ายนะครับจะเป็นโซนอารมณ์แบบว่านั่งชิวๆฝั่งนู้น ส่วนฝั่งนี้ขวามือเราที่จะตรงไปมันก็จะเป็นพวก ของกินตลาดหรือว่าของใช้ต่างๆนะครับก็ฝั่งนี้เลยแล้ววันนี้นะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมมาฝั่งซ้าย ฝั่งนี้นะครับนี่ฮะ ไปลุยกันดีกว่า ร้านนายยิ้มบอกอีกทีนะครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณว่า กินชิลๆนะครับบรรยากาศทั้งกินทั้งดื่มมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมก็ในราคาที่ ไม่แพงมากด้วยครับผม ก็ร้านนายยิ้มก็จะอยู่ ฝั่งซ้ายมือแล้วก็เดินอีกประมาณสัก ประมาณถ้าตีเป็นนาทีก็เดินประมาณสักไม่เกิน5 นาทีก็น่าจะถึงร้านแล้วผม ซ้ายขวาของเราก็จะเป็นพวก เป็นบ้านส่วนใครนะครับที่ ไม่อยากเดินนะครับที่นี่ครับมีบริการ จักรยานเช่าครับ40 บาทรอบเกาะเลยครับผมนี่ครับจักรยานทรงก็จะเป็นประมาณนี้ นะใช่หรือเปล่า นี่มันนี่ไม่ใช่ <laughs> จักรยานใครเขา นะฮะผมนี่อีก200 เมตรก็ถึงร้านนายยิ้มแล้ว นี่ครับ โอ้ทำไมผมรู้สึกเหนื่อยแค่นี้ <laughs> โอเคเดินมาเรื่อยๆ <laughs> นี่ครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นจักรยานนะที่บอกว่า เนี่ยจักรยานตัวนี้เลยที่บอกว่าอะไรนะเช่า40 บาททั้งเกาะเลย เอ๊ะนี่นะครับคุณผู้ชมครับถึงแล้วนะครับผม บ้านนายยิ้มนะครับผมนี่ครับเรามาดูป้ายเขาหน่อย บ้านนายยิ้มนะครับถึงแล้วครับยิ้มบอกก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยมาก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 ก็ไก่ล้านตัว นี่ฮะ 1% ของการหลงทางมา มันเลมแล้วก็ คุณจะได้รับความสุข 90% กลับบ้านคุณผู้ชม อาหารหลัก10 บาทหรือเปล่าไม่รู้วิวหลักล้านนะฮะ โอเพนเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มทุกวันนะครับ หยุดวันจันทร์นะฮะ เชิญด้านในเลยครับผมแล้วเราจะเจอนี่ก็เลย กำแพงที่มีสีสัน ศิลปะระดับพันล้าน <laughs> standard ก็คือยิ้มไว้ก่อนนะฮะมีอะไรก็ยิ้มไว้ก่อนจะมีเรื่องก็ยิ้มไว้ก่อน นี่ครับบรรยากาศบ้านนายยิ้มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
นั่งที่โต๊ะเดิมนะคะ
<laughs> โอ้พี่บอกนั่งโต๊ะเดิม
นั่งโต๊ะเดิมจำได้
<laughs>
แต่วันนี้ไม่มีลูกน้องตามมา
จะมาสีแดง โอเค โอเค อ้าวพี่ยิ้มสวัสดีครับ นี่ครับพี่ยิ้มเราเจ้าของร้าน นี่ครับ มาแล้ว
ร้านลกไปหน่อยร้านลก
พี่ยิ้มที่ร้าน
ครับ
มีอะไรน่าทานบ้าง
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้เมนูเราก็จะมีพวกส้มตำนะครับพวกยำแล้วก็มีสามชั้นทอดน้ำปลาครับ
โอ้โห
แต่เด็ดๆสุดของเราเลยคือก๋วยเตี๋ยวไก่ครับผม
ใช่ครับผู้ชมก๋วยเตี๋ยวไก่เด็ดมากนะฮะ
เตี๋ยวไก่เราเด็ดสุด ใช่ครับ
ผมเคยมาชิมแล้วครับ
กินแล้วอิ่มครับผมห้ามเบิ้ลนะครับห้ามต่อนะครับผม
<laughs> สไตล์การแต่งร้านของพี่ยิ้มก็จะเป็นแบบว่าสดๆใสๆอารมณ์แบบว่า
สดๆใสๆครับผม อารมณ์สีสันหน่อยครับผม
สีสันหน่อยพี่แชมป์
บรรยากาศร้านก็ผมจำลองให้เหมือนทะเลครับไม่จำลองเหมือนแม่น้ำใช่ครับเพราะมีคนเคยพูดว่าผมเป็นเลเก้น้ำจืด
เหมือนทะเล มี นี่
เลเก้น้ำจืด
เลยเอ้ย เลเก้น้ำจืด
ใช่ครับเลเก้น้ำจืดเขาเป็นเลเก้เป็นทะเลใช่ไหมครับแต่ผมเป็นเลเก้น้ำจืดครับผมครับบ้านนายยิ้มครับผม
บ้านนายยิ้มนะครับหลังจากคือเราข้ามเกาะมาปุ๊บมันจะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา
ครับผม ใช่ครับ
ให้เราเลี้ยวซ้าย
ฝั่งบ้านผมนะครับลงจากท่าเรือวัดปรมัยให้เลี้ยวซ้ายนะครับผมถ้าลงจากท่าเรือวัดกลางเกตให้เลี้ยวขวานะครับผม
อ่า
ครับผมเส้นทางมานี่คือเส้นทางหมู่บ้านธรรมดานะครับผม
ครับผม
คนที่จะมานี่คือต้องหลงทางมาจริงๆนะครับบ้านผมครับ
ต้องหลงทางฮะแต่ว่าผมจะบอกเลยว่าถ้ามาแล้วคุณได้
ใช่ครับ
รอยยิ้มแน่นอนคือรอยยิ้มกับความสุขที่เข้ามาบ้านหลังนี้นะฮะ
ผมจะมีสโลแกนครับผมที่หลงทางมานะครับผม 90% จะหลงทางมาหาผมนะครับผมไม่ใช่ 90% พูดผิด90%อาจจะหลงทางอื่นแต่ 10%อาจจะหลงทางมาหาผม
อ่า อ๋อโอ
แต่ 1%อ่ะผมบอกเลยนะครับผม
้ตกใจหมด
คุณหลงมาแน่แต่90%คุณจะหลงรักเรานะครับผม
นี่ไงล่ะนี่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ลองมาดูครับ
ใช่ครับ
บ้านนายยิ้มนะครับ
บ้านนายยิ้มครับผม
เกาะเกร็ดนะครับคุณผู้ชมครับถ้ามีโอกาสครับเสาร์อาทิตย์ลองแวะมาดูครับวันจันทร์ไม่ต้องมานะครับพี่เหรอไม่อยู่
ครับผม ใช่ฮะ ไม่ต้องมาปิดครับผมจะไปเที่ยวครับผม
<laughs> เชี่ย ไปได้แล้ว